สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะวันนี้มีรถไถฟอร์ด T577 นะคะ มานำเสนอตัวนี้จะติดคีบใหม่ pmt นะคะเครื่องดีเกียร์ดีรถพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ คีบสวยๆค่ะ หากสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0650470370 0817294501 นะคะ หรือเข้ามารับชมสินค้าและทดลองขับได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ ตัวนี้จะเป็นคานหน้ารถบรรทุกนะคะ รถเครื่องดีเกียร์ดีรถพร้อมใช้งานนะคะติดคีบใหม่ pmt ราคา 350,000 บาทนะคะ หากสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0650470370 0817294501 นะคะ หรือสนใจเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เครื่องดีเกียร์ดีรถพร้อมใช้งานนะคะ ย้ำนะคะหากสนใจเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะหรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0650470370 0817294501 นะคะ คีบใหม่ pmt นะคะตัวนี้จะเป็นรถไถฟอร์ด 77T5 คันหน้ารถบรรทุกนะคะ รถพร้อมใช้งานเครื่องดีเกียร์ดีค่ะหากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้นะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ